Dr.Mike หมอใหม่ หมอสมอง ผู้ป่วยลมชักหลายคนนะครับเป็นเพศหญิง แล้วก็มีหลายคนที่แต่งงานแล้วมีคู่ครอง และคุยกันแล้วว่าอยากวางแผนที่จะมีบุตรนะครับ แล้วก็ทุกคนที่เป็นผู้หญิงที่เป็นโรคลมชักก็ต้องกินยากันชักอยู่ ดังนั้นจึงมีคำถามว่ายากันชักแต่ละตัวมีผลต่อลูกมากน้อยขนาดไหน ดังนั้นการวางแผนก่อนตั้งท้องจึงเป็นสิ่งสำคัญมากครับ เพราะว่ายากันชักหลายตัวนั้นก็มีโอกาส ที่จะทำให้ลูกในท้องนั้นพิการได้ ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีปฏิบัติตัวสำหรับผู้หญิงที่เป็นลมชัก และวางแผนแล้วว่าต้องการมีบุตรครับ โดยเบื้องต้นนี้นะครับ คุณจะต้องรู้จักก่อนว่ายากันชักที่คุณกินนั้นมีอะไรบ้าง และแต่ละตัวนั้นส่งผลต่อลูกในท้องอย่างไรบ้างครับ ยากันชักตัวที่1นะครับเป็นตัวที่หลายคนก็กินตัวนี้อยู่ ยาชื่อฟีไนโทอีนครับหรือบางคนเรียกฟีไนตอย ชื่อการค้าของมันคือไดแลนติน ลักษณะเป็นแคปซูลครับ ส่วนมากจะกิน 3 เม็ดก่อนนอน ยาตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรากินอยู่ แล้วบังเอิญเราตั้งท้องขึ้นมาเนี่ยลูกในท้องของเรามีโอกาสเป็นปากแหว่งเพดานโหว่ประมาณ 3-5% นะครับ อย่างต่อมาครับเป็นยาที่ชื่อว่าโซเดียมวาโพเอตหรือว่าชื่อการค้าคือเดพากินครับ ยาตัวนี้เนี่ยมีผลต่อลูก ซึ่งอาจจะทำให้ลูกเกิดภาวะที่เรียกว่ากะโหลกสมองไม่ปิด หรือบางคนเนี่ยมีโอกาสตายระหว่างในท้องได้ครับ ซึ่งเกิดประมาณ 3-5% เช่นกัน แต่เปอร์เซ็นต์การเกิดนั้นขึ้นอยู่กับขนาดยาที่คุณแม่กินด้วยครับ ถ้ายิ่งกินในปริมาณสูง โอกาสก็จะยิ่งเยอะขึ้นอาจจะถึง 8-9% ถึง 10% ก็ได้ ดังนั้นถ้ารับประทานยาตัวนี้อยู่ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ และยาตัวสุดท้ายที่ใช้บ่อยๆ ในการควบคุมลมชักนะครับ ชื่อว่ายาฟีโนบาร์บิทอลหรือบางคนเรียกฟีโนบาบซึ่งยาตัวนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดภาวะลิ้นหัวใจรั่วในทารกในท้องครับ ประมาณ 1-2% ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณวางแผนจะมีบุตร และกำลังทานยากันชัก 3 ตัวนี้อยู่นั้น คุณควรจะต้องปรึกษาคุณหมอที่ดูแลก่อนล่วงหน้า 3-6 เดือนครับ เพื่อให้คุณหมอประเมินคุณว่าสามารถตั้งท้องได้ไหม และมีการปรับเปลี่ยนยากันชักบางตัว เพื่อให้ปลอดภัยที่สุดสำหรับลูกคุณนะครับ สำหรับใครที่เข้าดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และใน YouTube กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้Dr.Mike ด้วยนะครับ